ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะ
ตอนนั้นนะคี
ตอนนี้นะคะ
นี้นะคะ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ไหนอะ
ที่โรงแรมสักโรงแรมหนึ่งใกล้ๆหาดบางแสน
โรงแรม ใช่ค่ะใกล้หาดบางแสน ซึ่งวันนี้ก็วันที่ 16
ต้องนะ
เมษายนเป็นวันไหล
วันไหน
ใช่ วันไหล ใช่ค่ะ แล้วเราก็มานอนเบียดกันอยู่อย่างนี้
เตียงก็เล็กมากนะ
มองเห็นไหม
โอ้โห
นี่คือบรรยากาศรอบห้อง
สรุป ไม่สรุปขึ้นไปโชว์เต้นไม่ได้แต่คิวกิน
โอ้ยวันหนึ่ง
ทุกคนขาแข็ง
หนาว
พงพง
อึดชิโอเค แล้วการก็
ซุกอยู่ตรงนี้
หลับไปแล้วปะ
หลับหลับตื่นตื่นอะ
ไม่หลับหรอก
สวัสดีแล้วการเสียมารยาทอ่ะ อี
ยี่
เสียงเล็กๆจากช่องแคบ
น่าเกลียดมา
ไหลโดนเสื้อเขาอี
ก ใช่แล้วก็วันนี้นะคะนุ่นตอนนี้นุ่นอยู่กับพี่ชายนะคะเดิน เล่นตามชายหาดอยู่
เดินเช็คเรตติ้งอยู่นะคะ
<laughs> แล้วก็วันนี้เรามีแบบว่าเรามีประสบการณ์จากที่ผ่านมาแล้วก็คือ อะไรนะ เรา ครั้งที่แล้วที่ไปต่อข้าวสาร เราไม่มีแว่นค่ะ
เราโดน เราโดนสาป
ครั้งนี้ทุกคนก็เลยแบบ เอาแว่นตา
protect เต็มที่นะคะ
อ๋อฮะถูกต้องรู้ป่ะเนี่ยเปิดกระเป๋ามาแล้วเจอแว่นตาแบบแว่นตาว่ายน้ำอยู่นะแม่เอามาให้
จะ
ใช่
แม่เอามาเผื่อให้เน็ตขึ้น
ใส่
แม่เอามาเผื่อ
โชว์
goggle ขึ้นโชว์นี่วะ
เออใส่ goggle น่าจะดี
อะไรเนี่ย ถีบตกเตียงได้ไหมเนี่ย ยุกยิกเหลือเกิน
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เราก็เลยเอาแว่นตามาแล้วเราก็กะว่าเราจะไม่แต่งหน้าขึ้นกันเพราะว่า
อย่านะ
แต่งขึ้นยังไงก็น่าจะเละอยู่ดีใช่ปะ
ต้อง อายไลเนอร์ waterproof ไม่ช่วยนะ
ครั้งที่แล้วนุ่นตาเป็นผีเลยค่ะ
ใช่
ดำ <laughs> ดำทั้งหน้าเลย
อายไลเนอร์ waterproof ไม่ช่วยนะรอบนี้
ของมิวอะไรนะ
Best eyeliner in the world
best liner ever
The strongest eyeliner ever
strongest
อะไรนะ
ไม่ช่วยนะไม่อยู่นะอยู่ไม่ได้
โอเคค่ะไปนอนแล้ว ขาทุย
เหมือนขากเลยอ่ะ
<laughs> จะบอกว่าแต่ว่าจะบอกว่าคอกแต่ว่าขาดแทนเออแต่ทำแบบนั้นทำไม่เป็น
บ๊ายบาย เฮ้ย
ไอนี่อะไรนี่
กัน บ๊ายบาย
น่าเกลียดอะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เขารู้สึกว่ากล้อง 4S มันสวยกว่ากล้อง 4จริงๆเนี่ย
ซีดอีกสิบ๊ายบายซีดอีกสิซีดอีก
อี ก
บ๊ายบาย
ั น
การน่าเกลียดมากเลย
โอ้
เนาะ
ภาพพจน์ก็หายไปเลยละกันเอา
บ๊ายบาย